สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Wuthering Waves นะครับตอนนี้เราอยู่กับตัวละคร Changli ตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดให้สุ่มไปนะตอนนี้ผมได้น้องมาเป็นเจ้าของเป็นที่จับจองเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคสู่ขอไปก็ประมาณ70โลครับ ได้มานะดาวศูนย์นะครับตอนนี้ ยังไม่ได้เปิดเพิ่มแต่อย่างใดก็วันนี้เราจะมา guideline วิธีเล่นน้องเบื้องต้นนะครับสำหรับ คนที่เพิ่งได้น้องมาแล้วก็ยังไม่ได้อัพน้องอะไรนะเพราะว่าID นี้ผมเป็น ID รองนะเลเวลแค่36อยู่นะครับตัวละครก็ตันแค่60มาดูกันว่ายังอัพไม่เต็มเนี่ยเล่นยังไงนะครับแล้วก็ผมได้เปิดอาวุธประจำตัวไปแล้วนะอาวุธประจำตัว buff cri damage นะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ buff skill E ให้อีกนะ buff attack กับ skill E นะครับเก็บ stack ได้ สูงสุดเท่าไหร่วะ สูงสุด5 stack นะครับก็ค่อนข้างดีเวลาตีตีตีนะครับมันจะมีเก็บ stack ให้อยู่นะแล้วก็เล่นยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนมา Echo ก่อน Echo ก็แนะนำให้ใส่ไปเซตไฟครับเซตไฟเนี่ยก็ buff ธาตุไฟนะครับน้องเป็นตัวละครธาตุไฟแล้วก็ครบ5ตัวเนี่ยจะ buff skill E ด้วยนะ skill Resonance นะน้องใช้ skill Resonance ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครใส่อาวุธประจำตัวก็หาเป็น crit rate ครับ crit rate เดี๋ยวผมมาอธิบายก่อนว่าทำไมเราต้อง buff skill E เยอะนะครับ โอเค วิธีเล่นน้องก็คือ การตีครับ1 2 3 4ตี4ทีน้องจะเข้าสู่สถานะ True Sight นะครับจะเห็น stack ด้านล่างนะ
昼夜健康。
จะอยู่ได้ประมาณ12วินะครับ ในระหว่างที่เราอยู่ใน True Sight เนี่ยเวลาเรากดตี1ทีมันจะเป็นการพุ่งไปตีระเบิดแบบนี้ครับ แล้วก็ stack เราจะเพิ่มขึ้น1 stack นะครับ วิธีเก็บวิธีเข้าสู่โหมด True Sight ก็เข้าได้อีกวิธีหนึ่งโดยการกด skill E นะครับกด skill E แบบนี้เข้าสู่โหมด True Sight เรียบร้อยแล้วก็กดตี1ที เพื่อระเบิดแล้วก็เก็บ stack นะครับ พอเก็บได้4 stack เนี่ย ชุดน้องจะเริ่มหายไปนะแล้วก็มีผ้าคาดที่ตานะครับผ้าปิดตา เก็บได้4 stack ให้กดค้างครับกดคลิกค้างคลิกซ้ายค้างเพื่อระเบิดนะครับ stack ก็จะหายไปก็จะสร้าง damage นะครับ แล้วก็กดแบบนี้ True Sight สามารถกดกระโดดขึ้นได้นะครับก็เป็นนกแบบนี้เก็บได้อีก1 stack นะครับ แล้วก็ม้วนตัวมาตีอีก1 stack ได้นะครับ สามารถเก็บ True Sight ได้12วินะสมมุติว่าเราแบบ เราระยะยังไม่ได้เนี่ย True Sight แบบเฮ้ยมอนไม่อยู่ในระยะเราสามารถเดินมาได้นะเนี่ยเดินมาตีแบบนี้เก็บ True Sight ได้เลยนะครับ กด E ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กดเหินขึ้นได้ครับกดเหินขึ้นแบบนี้ก็จะเก็บ stack เหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะ กดเหินแบบนี้เห็นไหมครับเก็บได้อีก1 stack แล้วก็ม้วนตัว
昼夜
การ combo ต่อเนี่ยจะตัด การตี4ครั้งแรกไปนะ จะเป็นการม้วนตัวแบบนี้ไปเลยนะครับ ข้อดีอีกอย่างก็คือเวลาเรา มอนอยู่ไหนหมดวะ เวลาเรา parry ได้ครับ เราจะตัดท่าสี่ท่าแรกไปได้เลย การตี basic attack สี่ท่าแรกเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวผมตีก่อน ตีมอนก่อน มันไม่มีตัวไหนตีผมว่ะ มา มา ขอ counter attack หน่อย ขอ counter attack หน่อย มันไม่ตีผมเลยว่ะ นี่ครับละ โอเค มาดิ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นม้วนตัวไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเราตีปกติเนี่ยต้องตีสี่รอบถึงจะม้วนตัวกลับมาแบบนี้นะครับ แต่การที่เรา parry ได้เนี่ย เราจะเข้าสู่ม้วนตัวเลยนะ ก็เท่ากับประหยัดเวลาในการเก็บ stack ไปนะครับ แล้วก็ระเบิดแบบนี้ ระเบิดแบบนี้ครับ แรงนะครับ กระจายเป็นวงกว้าง แล้วก็วิธีเก็บ อีกวิธีหนึ่งก็คือ การที่เรา intro เข้ามาครับ intro เข้ามานะครับ จะเป็นการ ตัด combo นะ แบบนี้กด intro เข้ามาแบบนี้ แบบนี้ครับ จะเก็บได้หนึ่ง stack เลย แล้วก็ ต่อ combo ม้วนตัวนะครับ ได้อีก stack หนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้ผมตีไม่โดนมอนว่ะ มันจะต่อ combo กลางอากาศแบบนี้นะครับ แบบนี้ทุบลงมาเลย คือการ intro เข้ามาจะเป็นการเรียกนกออกมานะ แบบนี้แบบนี้เลย แล้วก็ต่อ combo ทุบลงมาแล้วม้วนตัวสองรอบแล้วตีแบบนี้ จะได้สอง stack กันนะครับ ถ้าจบ combo นี่นะ วิธีการเก็บ stack นะ
こんな手はどう？
แล้วก็วิธีสุดท้ายครับ หามอนก่อน มอนหาโคตรยากเลยมาแถวเนี้ย มันหายไปไหนหมดวะ
昼夜健康。
เฮ้ย เออ นั่นไง เจอพี่หมีแล้วครับ แป๊บนึง ขอวิ่งไปแป๊บนึง วิธีเก็บ stack สุดท้ายนะครับ ไม่ว่าเราจะมีกี่ stack ก็ตามนะครับ เวลาเรากด
烈火のきらめき。
ulti เนี่ย Resonance Revolution เนี่ย stack จะเต็มสี่เลยนะครับ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เราจะมีกี่ stack stack จะเพิ่มมาเต็มสี่ตลอดทุกครั้งนะครับ
昼 夜健
ประมาณนี้เล่นประมาณนี้นะครับ
私の教え
ก็ damage หลักๆของน้องก็อยู่ที่การระเบิด stack ครับ การระเบิด stack ของน้องจะคิดเป็น skill E นะครับ ผมถึงบอกว่าเวลาใส่เซต Echo ครับ ใส่เซตไฟเนี่ยจะบวก Resonance Skill นะครับ ก็คือ skill E ทำให้กด skill E ก็แรงนะครับ กด skill E นี้ก็คือใช้ skill E นะ แบบนี้นับเป็น skill E แล้วก็การระเบิด stack ก็นับเป็น skill E นะครับ เพราะฉะนั้น ออฟเนี่ยที่เราหา Echo เนี่ยแนะนำเป็น crit rate ที่ damage เสร็จ พอปรับลงตัวเสร็จพวกออฟรองครับ แนะนำให้หาเป็นResonance Skill Damage Bonus นะ พวกนี้จะได้ใช้ค่อนข้างเยอะครับ ส่วนทีมนะครับ ทีมถ้า เล่นน้องเป็น damage สาย damage หลักนะครับ ก็แนะนำเป็นซานหัวนะครับ ซานหัวเนี่ย ข้อดีก็คือ outro skill ของน้องนะครับ จะ buff basic attack นะครับ 38%นะครับ ข้อดีของน้องซานหัวก็คือตีไวครับ แล้วก็เป็นมี damage ให้นะครับ เกจเต็มไวนะ ข้อเสียก็คือ Basic Attack เนี่ยน้อง Changli จะไม่ได้ใช้เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่ตรงสายเลยก็คือเถาฉีครับ ถ้าเล่นเถาฉีเนี่ย น้องจะ buff Resonance Skill นะครับ ก็คือ skill E กับระเบิด stack นะ 38% เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ แต่ข้อเสียของเถาฉีก็คือ น้องค่อนข้างตีช้าแล้วก็ไม่ค่อยมี damage ครับ คือใครอยากเล่นเถาฉีอ่ะดีครับ แต่ต้องหาดาบEnergy Regen มาเยอะๆนะ เพื่อให้น้องเก็บเกจได้ไวนะครับ ก็จะเล่นกับ Changli ได้เต็มประสิทธิภาพนะ ตอนนี้ผมยังเวลไม่สูงไง เดี๋ยวผมรอเก็บดาบดีๆนะ เก็บดาบสีม่วงแล้วก็ re energy เยอะๆเนี่ย แล้วก็ หาพวกไอโค ดีๆมานะครับ สาย sup ก็ใส่เป็น Moonlit Cloud นะครับ Moonlit Cloud ก็เพิ่มเนี่ย Energy Regen นะ แล้วก็ Outro Skill เนี่ย จะเพิ่มดามไอ Attack ให้ตัวละครถัดไปด้วยนะครับ ค่อนข้างดี แล้วก็อีกตัวก็ใส่เป็นสาย heal ครับ สาย heal ก็จะมีน้องเวอรีน่ากับน้องใบชานะ น้องเวอรีน่าก็ stack ดีกว่า ก็ใช้เวอรีน่าไป โอเคมาดูวิธีการเล่น การเล่นเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วนะ ทีนี้มาดูการลงหอคอยครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ โอเค มาดูกัน ผมจะใช้เซต ใช้ซานหัวก่อนนะ เพราะว่าเถาฉีผมต้องฟาร์มอีกเยอะครับถึงจะใช้ได้ ผมยังเลเวลไม่เยอะนะ เลเวลแค่60ครับ เพราะฉะนั้นผมจะลงหอคอยเลเวล70พอนะ แบกแค่10พอนะครับ ผมเคยได้3ดาวมาแล้ว วันนี้มาดูลองลงอีกครั้งว่าครั้งเดียวจะได้เลยหรือเปล่า นะ เพราะว่า Echo ผมยังไม่ได้อัพ stack คือแบบยังอัพไม่เต็มนะครับ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตีบางทีก็ยังไม่ถึงหมื่นนะ โอเค เริ่มที่ Changli ครับกด
こんな手はどう？
Echo ครับกด Echo เสร็จเพื่อ buff damage ไฟ เสร็จกด ulti
烈火のきらめき。
กด ulti เพื่อระเบิดพลัง แล้ว stack เต็มก็กดชาร์จเพื่อระเบิด stack ครับ แล้วก็มาที่ซานหัว
きらめく霜のごとく。
ซานหัวกด skill ulti ไป skill E แล้วก็ตีปังย่าหนึ่งทีครับ แล้วก็ไปที่เวอรีน่ากด ulti แล้วก็กดระฆังนะครับ แล้วก็กลับไปที่ซานหัวเหมือนเดิมครับ ทีนี้ซานหัวก็ตีเก็บ stack ครับ เก็บ stack เปลี่ยนตัวได้กดนก กดนกเสร็จไปที่ Changli แล้วก็เป็นนกพุ่งเข้ามาม้วนตัวอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ตีไปอีกหนึ่งทีได้2 stack กันนะครับจังหวะนี้ กด E แล้วก็ตีครับ กด E แล้วก็ตีให้มันครบครับ ให้มันครบ4 stack เสร็จกด Inferno Rider มาเพื่อ
こんな手はどう？
buff damage แล้วก็ระเบิดไปครับ โอเค ทีนี้
逃げ切れるかな？
ulti มาพอดีครับ กดใช้ ulti นะครับ แล้วก็ระเบิด stack ไปอีกทีนะครับ อ๋อ damage จัดจ้านมากตอนนี้
私の教えに権限せし監獄よ。
มาที่ซานหัวนะครับ กดน้ำแข็งไป แล้วก็ตีปังย่าไป แล้วก็มาที่เวอรีน่าอ่ะวน combo แบบนี้นะครับ วน combo แบบนี้ เอ้ยหลบซานหัวมา ซานหัวมาโอเคซานหัวดีมากกดนกมา
途中の
แล้วก็ Changli มาครับ Changli เก็บ1 stack ม้วนตัวลงไปม้วนตัวอีกที กดได้อีกทีนึงครับแล้วก็กด skill E Inferno Rider Inferno Rider เพื่อ buff damage ไฟนะครับแล้วก็กดโอ้โห มันขัด combo ผมว่ะชิบหายละ โดนขัด combo ครับ โอเคแล้วก็แตกไป ข้อเสียของน้องคือเวลาถ้าโดนขัด combo มันจะเก็บ stack ได้ช้านะครับ โอเคมา
私の後ろにその糧を解き放て。
วน loop เหมือนเดิมครับ โอเคมา
日向ぼっこの時間ですよ。
สารหัวเก็บ stack โอเคมา
途中の手。
ดีมาก ผมกดรัวไปหน่อยวะ แล้วก็ skill E แล้วก็ห่อขึ้นเพื่อเก็บ1 stack แล้วก็ได้อีกทีนึง ไม่ได้วะ ถ้า combo ไม่ได้แบบนี้ก็ตัดไป ulti เลยครับ ulti เสร็จมาที่ซานหัว damage จัดจ้านอยู่นะน้องอะ
気をつけましょうね。
หลบแบบนี้แล้วก็ซานหัวมาครับไม่รู้ทันหรือเปล่ารอบนี้
大グレンゲ。
ทันปะวะทันอยู่ ทันอยู่หรือเปล่า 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 โอเคทันอยู่ว่ะ เฮ้ยผมเล่นไม่ค่อยดีรอบนี้เดี๋ยวผม ผ่านอยู่แต่เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขอเล่นอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้อาจจะงงๆหน่อย โดนขัด combo ไปเยอะถ้าไม่โดนขัด combo มันจะเป็นอย่างนี้ครับเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่ง มาถึง Inferno Rider เพื่อ buff damage ไฟ แล้วก็ ulti ชาร์จตีแล้วก็มาที่สารหัวน้ำแข็งไป กด E ทีแล้วก็ ตี ตีครับแล้วก็มาที่เวอรีน่ากดระฆังกด ulti ไปนะครับ แล้วก็ไปที่ซานหัวครับซานหัวเก็บ stack เปลี่ยนตัวเก็บ stack เปลี่ยนตัว แล้วก็ buff นกมา แล้วก็เก็บ1 stack แล้วก็ม้วนตัวครับม้วนตัวเพื่อเก็บอีก1 stack ครับและทีนี้ก็กด E กด E แล้วก็ตีเลย อย่างรวดเร็วนะครับกด E ได้2ทีโอเค stack เต็มพอดีนะครับระเบิดครับโอ้โหผมลืมกด Inferno Rider ไปเมื่อกี้นะไม่เป็นไร อ้าวเบอร์ เดี๋ยวผิดข้ามขั้นตอนไปครับโทษทีโทษที ผมต้องใช้ ulti ก่อนนะเมื่อกี้มือไวไปโทษทีโทษที กด Inferno Rider กด ulti แล้วก็ระเบิดแล้วก็มาที่ซานหัว ซานหัวกด ulti กด E แล้วก็ตีปังย่าไปครับแล้วก็มาที่น้องเวอรีน่ากดระฆังกด ulti ครับ
日向ぼっこの時間ですよ。
แล้วก็มากลับไปที่ซานหัวเหมือนเดิมครับ โอเคเปลี่ยนตัวได้นะแล้วก็เก็บ1 stack แล้วก็หมุนตัวครับหมุนตัวแล้วก็ตีครับ ทีนี้อีก2 gauge ก็กด skill E ตีเลยกด skill E ตีเลยเพื่อเก็บเกจอย่างรวดเร็วแล้วก็ Inferno Rider เพื่อ buff ก่อนระเบิดตุ้มนะครับแรงมาก อีกตัวหนึ่ง ulti ไปเลยครับ
鳥は誰？
แล้วก็เดี๋ยวเราระเบิดใส่ไอ้นกนั้นระเบิดใส่มัน ถึงทีครับแล้วก็สานหัวมา
私の後ろに糸つく氷よ。
สานหัว ulti ยังไม่มา
竹。
มาแล้ววะ
朝日にきらめく霜のご
มาก็ไม่เป็นไรมาก็ไม่เป็นไรมา
なあれ。
กดตีแตกตรงนี้ก็ได้โอเคมาเปลี่ยนตัวได้ครับ
湖中の天。
หลบก่อนหลบก่อน
これでどう？
ใจเย็นใจเย็น แล้วก็ขึ้นครับกดกระโดดขึ้น parry ได้พอดีดีมาก อีกหนึ่ง stack ครับกด E ตีเลยแบบนี้แล้วก็ Inferno Rider ไปก่อนจะระเบิด แล้วก็ระเบิดไปครับระเบิดไปครับแล้วก็ ulti ไปครับ ulti เสร็จกดระเบิดได้อีกรอบนึง สานหัวมา
私の後ろに。
สานหัวมา มาเวอรีน่าโอ้โหโดนวะน้องเวอรีน่าโดน
植物だって生きてるんです。
มาครับมาสานหัวมาโอเค
私の後ろに。
parry ได้พอดีครับ
その糧を解き放て。
แล้วก็ skill E
輪廻帰る。
แล้วก็ไป
湖中の天。
มาเก็บหนึ่ง stack ม้วนตัวลงมา เก็บอีกหนึ่ง stack แล้วก็ skill E ครับ แล้วก็ Inferno Rider แล้วก็ skill E ทีนึง นะแล้วก็ระเบิด stack ครับ ระเบิด stack เสร็จกด ulti ครับ
カゴの中の鳥は誰？
เท่าไหร่ 28,000ครับกดอีกทีนึงมา
私の後ろに。
สานหัวมา หลบได้เว้ยหลบได้เว้ย
権限せし監獄よ。
หลบได้เว้ยหลบได้เว้ยหลบ มาครับ
湖中の天。
มากดนกกดนกเสร็จมาเลยแล้วกันไม่วนไปเวอรีน่าแล้วนะ ไม่วนไปเวอรีน่าแล้วนะทุบตาย โอเคประมาณนี้นะครับวน loop ก็การเล่นของน้องเนี่ยมันยืดหยุ่นครับมันอยู่ที่ว่า stack เราเต็มหรือเปล่าพยายามวน loop ให้ stack เต็มก่อนใช้ ulti ทุกครั้งนะครับจะค่อนข้างคุ้ม จะใช้ skill ได้ค่อนข้างคุ้มนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นกับเถาฉีให้ดูแล้วกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เถาฉีเนี่ยแรงจริงครับกด skill แรงจริงเดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างเล่นกับเถาฉีนะเอาออกก่อน อันนี้แอคโคผมยังแบบกากๆอยู่นะ อย่าคาดหวังอะไรมากครับผมเป็นรหัสรองนะยังฟาร์มไม่ถึงครับ มาที่นก โอเค ตัวอื่นก็ยังโง่ๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม มูนลิตมันตัวซ้ำให้ผมวะ อ่ะ ใส่ไปก่อนครับ ยังไม่มีอะไรให้ใส่ ตัวนี้ใส่อะไรวะ ใส่นี้ไปอ่ะใส่ให้พีไปก็ได้ อุ้ยซ้ำว่ะ ใส่หมูครับ เฮ้ยมันต้องไป3ดาวดิ3ดาวใส่ อะไรก็ได้อ่ะโอเค เอาของอันนี้ก็พอนะ เอาให้เต็ม5ตัวก็พอ ประมาณนี้แล้วก็อาวุธก็ใช้ Energy Regen ครับมาดูกัน ก็จะเล่นต่างกันไปเลยนะครับ แต่แรงกว่าแน่นอน เมื่อกี้จบอยู่ที่2 ถึง 20,000ป่ะประมาณ 20,000นะ มาดูกันว่าเปลี่ยนเป็นเถาชีจะแรงขึ้นเยอะไหมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้3ดาวหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อน เถาชีครับ แล้วก็เวลีน่าครับ มาดูกันครับ ก็เล่นคล้ายๆเดิม แต่วนเถาฉีจะช้านิดนึง ไม่ใช่ช้านิดนึงอะช้าเยอะเลยบอกเลยครับ มาดูครับ
こんな手はどう？
กด Echo กด ulti
カゴの中の鳥は誰？
ulti เสร็จระเบิดครับ ระเบิดเสร็จไปที่เถาฉี เถาฉีมา ulti ครับ
打ち砕く。
ulti เสร็จกด skill E ครับ เถาฉีเนี่ย ต้องให้น้องเวลีน่าเก็บคอนซาโต้แทนครับ
日向ぼっこの時間ですよ。
เนี่ยเล่นเถาฉีอะ ให้น้องเวลีน่าเก็บแทน
気をつけましょうね。
นะครับ เก็บแบบนี้แทนแล้วก็เถาฉีจะได้ skill อินโทมา เพื่อจะ เก็บเกจให้ไวขึ้นนะครับ ดูครับ ดูความช้าของเถาฉีนะ ดูดิ เนี่ยผมถึงยังไม่เล่นกับน้องไง
ですよ。
ม้วนตัวเก็บอีกหนึ่ง stack ครับ แล้วก็ Inferno Rider ไป แล้วก็กด skill E เพื่อเก็บเกจอีก2เกจ เก็บเกจอีก2เกจเสร็จระเบิดครับ กลางวงแรง เห็นไหม แรงแบบ
逃げ切れるかな？
ตายหมดอะ คือเก็บ 10,000ครับ เท่าไหร่วะ 5,000คือมันช้าแต่ว่ามันแรงอะ
追い打ち。
skill E ครับ
大きくなーれ。
ต้องใช้เวลีน่าช่วยเก็บอินโทนะ
植物だって生きてるんです。
โอเค มาขอหน่อย
フォトンシンセシス。
โอเคมาครับเถาฉี พยายามเก็บอินโทของเถาฉีนะ จะได้เกรดเต็มไวครับ โอเคมาละ
頼もしい。
เก็บ1 stack ลงไปม้วนตัว เก็บอีก1 stack ครับ แล้วก็หลบครับ แล้วก็ skill E มาอีกหนึ่งที แล้วก็ Inferno Rider ไปก่อน Inferno Rider ไปก่อน แล้วก็หลบได้อีกที
逃げ場などない。
แล้วก็ม้วนตัวเพื่อเอา stack สุดท้ายมา stack สุดท้าย มาละระเบิด ระเบิดครับ เท่าไหร่ไม่รู้ เห็นตัวเลขอยู่สูงไปหน่อย 20,000ครับ แรงมาก แรงมาก
追い打ち。
เถาฉีคือแรงมาก กด skill E กด ulti ไป
ちょっ とだけだぞ。
นะ แล้วก็มาที่เวลีน่าเวลีน่าเก็บเกจอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว เร็วหรือเปล่าวะ เร็วกว่านี้ได้ไหมเวลีน่าเวลีน่า
なあれ。
เวลีน่าบอก น้องก็ทำเต็มที่แล้วนะ เออ มาครับ อีกนิดนึง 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 โอเค นกมา
頼もしい。
นกมา เก็บเกจ โอ้โห โดนว่ะ โดนว่ะเฮ้ย ไม่ทันว่ะ เห็นไหมครับ เห็นว่าข้อเสียของเถาฉีคืออะไรครับ เห็นไหมครับ คือแรงจริงครับ ดู คือแต่วนได้ไม่กี่ลูปนะ คือซานหัวเร็วกว่าเยอะเลยครับ บอกเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเลือกเอา คือผมว่าเทาชีอะถ้า regen energy เยอะครับ เล่นได้ครับ แรงครับ แต่ถ้ายังฟาร์มไม่ถึงเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ก็เอาไปลองเล่นดูนะครับ ประมาณนี้นะ คลิปนี้ เดี๋ยวผมจะฟาร์มนะ เออจริง ๆ น้องสามารถเล่นเป็นตัว sup ได้ด้วยครับ เพราะว่า outro skill ของน้องเนี่ย buff damage นะ buff damage ไฟ 20%นะครับ แล้วก็ buff ulti อีก 25%นะ เหมาะสำหรับเอาไปเล่นตัวไฟนะครับ หรือตัวที่ ulti แรงๆ เช่นโลเวอร์นะครับ หรืออังกอร์อังกอร์ damage ไฟนะ แล้วก็ ulti ก็ค่อนข้างแรงนะครับ อังกอร์เนี่ย ulti แบบตีรัวๆนะครับ ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวผมขอปั้นแอคโคมาใส่น้องอังกอร์นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเทา Changli ครับ Changli เนี่ยเป็นตัว sup ที่ไม่ต้องใส่เซต Moonlit Cloud นะ คือเซต Moonlit Cloud เนี่ย เพิ่ม attack ไม่เยอะครับ เพิ่ม attack ประมาณ 20%บวกลบนะ แต่ว่าถ้าน้อง Changli เนี่ย สลับเป็นเซต Moonlit Cloud นะครับ น้องจะไม่ได้ buff damage ไฟ แล้วก็จะไม่ได้ buff resonance skill นะ แล้วก็จะไม่ได้ buff ไอตัวนี้อีก damage ของ Inferno Rider อีกนะครับทำให้ damage น้องอ่ะของตัวน้องอ่ะหายไปเกินครึ่งเลยนะครับ ผมลองดูละ ก็คือแนะนำอ่ะให้เอา damage ที่จะไป buff ตัว damage อีกตัวหนึ่งอ่ะ 20%อ่ะ มาเป็นเซตไฟให้น้องดีกว่านะครับ จะสามารถทำ damage ได้คู่กันนะทำ damage 2ตัวได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นอ่ะ เล่นเป็นเซตไฟเนี่ยครับ ยังไงก็ต้องเล่นเซตไฟเลยครับน้องเนี่ยบอกเลยว่าแรงมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ guideline สำหรับคนที่กำลังฝึกเล่นน้องนะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ น่าจะแรงนะ อาจจะแรงไม่เท่าจินซีนะครับ แต่ผมว่าเล่นสนุกแล้วก็เป็นสาย sup ได้ด้วยนะ outro skill ก็มีประโยชน์กว่าจินซีนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ